สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับ โอ โอ พี เอ็ม Channel นะครับ ตอนนี้มาสอนโหลดเกมในครับตัวนี้ครับ พี พี เอส เอส พี พี นะครับ ตัวที่เล่นในโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ มันมีตัวนะครับต้องใช้เงินซื้อนะครับ พี พี เอส เอส พี พี Go นะครับ ครับแล้วเดี๋ยวครับเราต้องโหลดแอปนี้มาก่อนครับไม่รู้แอปแมวอะไรนะครับ อืมผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ กดโหลดก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดให้ดูเลยกัน เข้าไป Google นะครับ นี่ครับแล้วพิมพ์เนี่ย H A P P นะครับแล้วก็ Y A Y ครับกดกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ อันแรกนะครับ กดเข้าไป ขึ้นมาหน้าตาครับ กดของ Android หรือไม่ก็ iOS นะครับ ของคุณเป็นอะไร คุณก็กดนะครับ ผมจะทิ้งลิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะ อันนี้โหลดมาครับ แล้วก็เปิด เปิดเลยครับ เปิดตัวนี้นะครับ เป็นการดาวน์โหลดที่ไม่ต้องจะแตกไฟล์นะครับ ขออภัยกับเสียงนะครับ เสียงรบกวนนะครับ เสียงที่บ้านนะครับ รบกวนนะครับ เงียบๆหน่อยครับนี่ครับ เอากดผิดครับ กดเข้าไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงตรวจนะครับ ไม่ใช่เสียงตรวจนี่ครับ ขึ้นมาให้อย่างนี้เนาะ นี่ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ นี่ครับ คือมันมีสี่เหลี่ยมนะครับ สี่ช่องนะครับ กดเข้าไป นี่ครับ มันจะขึ้นมาให้อย่างนี้นะครับ ให้เรากดเนี่ยครับ พี เอส พี เนี่ยครับ กดเข้าไป จะขึ้นเป็นเกมเนี่ยครับ เกมเนี่ย เกม หลายอย่างเลยนะครับ ก็แล้วแต่ช่องนะครับเนี่ยช่องแล้วแต่นะครับ นี่ครับ มีเกม มีเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ อืมก็ละเกมนะครับ แต่แมนก็มีนะครับ นี่ หลายเกมนะครับตัวนี้ ก็มีหลายอยู่นะครับ ในวันนี้ครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ ผมจะเลือก Ultraman Fighting Evolution เนี่ยศูนย์ขั้นศูนย์นะครับในกดเข้าไป แล้วกดเนี่ยดาวน์โหลดวงเล็บสองสามหกจุดสี่ เอ็ม บี นะครับ กดกดเข้าไปนะครับ ทีนี้ครับ แล้วเราก็เข้าไอ้ตัวนี้ครับ ไม่ต้องเข้าดิ เออไม่รู้ครับนี่ครับ กดนี้ครับ แล้วก็เนี่ยเนี่ยมีไอ้ตรงเขียนว่าดาวน์โหลดเนี่ย สีฟ้าเนี่ย มันก็จะ อืม ไงล่ะ มันก็จะเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย ไปแล้วก็อยู่ในหน้านี้นะครับนี่ ครับนี่ เกมที่เพิ่งเล่นไปนะครับมันจะเข้าไปในหน้านี้ให้เลยนะครับ นี่ครับ ผมจะโหลดเกมเนี่ยนารูโตะเนี่ย โหลดเข้าไป เนี่ยขึ้นไหม อันนี้คือรูปภาพนะครับนี่คือรูปภาพ ถ่ายคลิปอยู่เงียบ ในเกมดราก้อนบอล กดเข้าไปขออภัยกับเสียงรบกวนนะครับ กวนเสียงรบกวนเสียงรบกวน เนี่ยนี่ให้ภาษาอย่างนี้ ให้เรากดโหลดเลยนะครับ กดโหลดเลยก็ได้นี่กดโหลด โอเค กำลังโหลดครับนี่ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ย ก็จะมีเนี่ยดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดเข้าไป ไม่โหลดแล้วครับเนี่ยกำลัง รอครับรอครับเข้าไปไปฟังอะไรก็ได้ครับ นี่ครับเป็น เนี่ยง่ายๆเลยครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ไม่ต้องห่วงทิ้งลิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทิ้งลิ้งไว้ให้ครับ สำหรับวันนี้ครับ อืมเดี๋ยว เออทิ้งลิ้งเออครับทิ้งลิ้งไว้ให้ด้านล่าง ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับยังไม่ ยังไม่แจกครับยังไม่ถึง สองพัน sub เลยครับสำหรับ จี ที เอ ไอเซนนะครับยังไม่แจกเลยนะครับ ก็เจอลิ้งอะไร ผมไปโหลดมาแล้วก็เล่นได้ตามปกตินะครับแต่ว่า พื้นที่มันก็ไม่พอนะครับผมเลยลบทิ้งไป อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ